อย่างยิ่งวาจาโยมถวายมาเงินตราจึงมี ท่านหยิบหนังสือมีชื่อภิกษุสามเณรดู ก็รู้ด้วยดีเขียนใบสุทธิเอาไว้อีกทีก็คือท่านมี คติธรรมัง ท่านหยิบหนังสือชื่อโทรศัพท์ท่านได้เปิดกลับ จับหน้า ตรงกลางเขียนวัดวัดวัด บรรทัดที่วางข้อความเขียนร่างเหมือนอย่างการุณ ถัดไปทางขวา อีกหน้าท่านเขียนเหมือนสอนนักเรียนอ้อยเตรียนสรุน ให้ท่านแล้วสุข เดี๋ยวเดี๋ยว ภาษาเขมรเลย